สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินแปลงใหญ่แปลงดีทำเลเด่นอีกหนึ่งแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นที่ดินขนาด3ไร่ค่ะคุณลูกค้า เป็นที่ดินขนาด3ไร่กลมๆค่ะนะคะ ที่ดินตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของอบต.บึงบา เลียบคลอง10หนองเสือฝั่งตะวันตกค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีความโดดเด่นตรงที่ว่าทางหน้าแปลงที่ดินและด้านข้างของแปลงที่ดินนะคะคุณลูกค้า ติดทางสาธารณะทั้งสองด้านค่ะคุณลูกค้าค่ะติดถนนทางสาธารณะทั้งสองด้านนะคะด้านหน้าติดถนนเลียบคลอง10หนองเสือฝั่งตะวันตกทางหลวงชนบทเลขที่3027ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านข้างแปลงที่ดินก็เป็นทางสาธารณะเหมือนกันค่ะเป็นทางสาธารณะที่ตอนนี้เทศบาลหนองเสือเขากำลังปรับปรุงพัฒนาเส้นทางอยู่ค่ะคุณลูกค้าค่ะขยายเส้นทางให้กว้างขึ้นนะคะเพราะว่าเส้นตรงนี้สามารถทะลุไปจนถึงด้านหลังเลียบคลองแอลค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถนนเลียบคลองแอลซึ่งสามารถทะลุออกไปทางเส้นคลองเก้าได้นะคะคุณลูกค้า ที่แปลงนี้นับว่าเป็นที่ทำเลดีแปลงเด่นแปลงงามๆอีกหนึ่งแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินขนาด3ไร่ค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ดินขนาด3ไร่อยู่ในพื้นที่สีชมพูคุณลูกค้าสามารถซื้อทำกิจการได้หลายอย่างค่ะคุณลูกค้า ที่ดิน3ไร่คุณลูกค้าสามารถซื้อทำธุรกิจบ้านจัดสรรได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าที่ตรงนี้นะคะอยู่ใกล้ตลาดค่ะคุณลูกค้าค่ะอยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้ตัวเมืองหนองเสือนะคะ ใกล้เทศบาลหนองเสือนะคะใกล้การไฟฟ้าของหนองเสือเรียกว่าใกล้ศูนย์ราชการของตัวเมืองหนองเสือหลายจุดเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคุณลูกค้าซื้อทำบ้านจัดสรรได้ซื้อทำเป็นอาคารพาณิชย์ได้ ซื้อเพื่อทำเป็นบริษัทได้นะคะหรือว่าคุณลูกค้าจะซื้อทำเป็นโรงเรียนสอนขับรถยนต์ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนดำด้านหน้าทางสาธารณะด้านข้างก็เป็นทางสาธารณะอยู่ใกล้ศูนย์ราชการอยู่ใกล้ความเจริญอยู่ใกล้ตลาดของตัวเมืองหนองเสือนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ ด้านหน้าออกได้ทั้งเส้นรังสิตนครนายกไปทะลุจนถึงหนองแคสระบุรีนะคะส่วนด้านข้างก็เป็นถนนเลียบคลองแอลออกไปสู่คลองเก้าได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินโซนสีชมพูทำกิจการได้หลายอย่าง ที่ดินแปลงดีทำเลเด่นติดถนนดำเลียบคลอง10หนองเสือคุณลูกค้าสอบถามข้อมูลเบื้องต้นมาได้ค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ